สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นำเครื่องนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้ามารุยาม่านะครับ ก็เอามาลองสูบน้ำดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ใช้ปั๊ม เรียกว่า หอยโข่งนะครับ เป็นหอยโข่งขนาด1 นิ้วนะครับ แต่สายตัวนี้ผมใช้ขนาดนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็เพิ่งเอามาลองสูบน้ำดูเป็นครั้งแรกนะครับ นี่นะครับ สูบออกจาก แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ น้ำก็ท่วมมาประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า จะแรงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องก็ได้ติดเครื่องแล้วนะครับ ก็จุ่มตัวนี้นะครับ ดูน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวทำการเร่งนะครับ เดี๋ยวต้องเอาเชือกเอาอะไรมาผูกคันเร่งไว้ก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆดูนะครับ น้ำที่ได้นะครับ ก็แรงมากเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โหเปียกตัวสับแล้วนะครับ โอ้โห เครื่องแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เร่งเครื่อง พอสมควรนะครับ นี่นะครับก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า เครื่อง 50 cc นะครับน้ำแรงมากเลยนะครับ อันนี้เร่งเครื่องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นลดเครื่องคืนนะครับ อันนี้มันแรงเกินไปนะครับ ดูนะครับจับสายเกือบไม่อยู่เลยนะครับ น้ำแรงมาก โอ้ดูเอานะครับ เครื่องเร่งยังไม่สุดนะครับ นี่นะครับเร่งได้อีกนะครับเดี๋ยวลดไปคืนนะครับ นี่นะครับเปิด เร่งเครื่องแบบพอดีพอดีนะครับ นี่นะครับ เครื่องตัวนี้สูบน้ำสุดยอดมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ก็เผื่อจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ท่านใดที่ อยากจะได้เครื่องสูบน้ำ แบบตัดหญ้าได้นะครับ นี่นะครับ ซื้อเครื่องตัดหญ้าก็เอามาสูบน้ำก็ดีเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ